ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาสอนถักสายหน้านะครับ ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการถักสายหลังเนาะ วันนี้ก็จะมาถักสายหน้านะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็ มือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะฮะ ก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ บางคนงงว่าสายหน้าเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยว เอาให้ดูนะครับ ครับ สายหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ <laughs> หาครับ ไม่ใช่ครับอันนั้นสายหน้า นี่ครับสายหน้าคือแบบนี้ครับผม นี่ ชุดนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ นะ นี่ครับนี่คือชุดสายหน้าครับต่อลูกหมุนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อนะฮะ นี่คือชุดสายหน้าครับจะมาถักตรงนี้แหละ นะ เริ่มกันเลยครับ สายหน้าสมมุติว่า <coughs> ผมจะถักสายหน้าสีนี้นะฮะนี่ ออกเป็นเทา เขียวนะครับ นี่ก็จะออกเป็นเทาเขียว มองไปจะออกดูสีทองทองนะครับ เพราะว่า ตัวเชือกไนล่อนเนี่ยมันจะมีความมัน มีความเงาพอเราย้อมปั๊บก็จะขึ้นเงานะฮะก็ไม่เป็นไรครับ ก็มันก็ไม่ได้สะท้อนแสงอะไรมากมายนะเห็นไหม แต่มันโคตรเหมือนทองเลยนะ นะฮะ สิ่งที่ต้องมีนะครับ ก็
เราก็ว่าอยู่ผ้าห่มใต้
นี่ฮะ เขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะเอาไว้สานแหนะ นี่ ครับไว้สานแห แล้วก็เชือกที่เราจะต่อสายหน้าก็คือตัวนี้นะครับถักนะ ไฟแช็ก คัตเตอร์นะครับ แล้วก็ กรรไกร นะ เดี๋ยวมาเริ่มมาเลยครับ สายหน้านี้ก็ แล้วแต่ท่าน ชื่นชอบนะชอบสั้นชอบยาวนะแต่ของผมก็ประมาณ ศอกหนึ่งก็จะตกประมาณสักเนี่ย สัก 30-40 เซนนะนี่ ก็ทบเหมือนเดิมครับ นี่นะ เนี่ย30-40 เซนแล้วก็ทบนะครับ นี่ ทบนะครับ อันนี้ แล้วก็ใช้ ไฟแช็ก ตัดนะครับ ทำอย่างนี้ให้ครบ4เส้นนะครับนี่ เห็นไหม เส้นนี้ก็จะยาวประมาณ60เซนนะอ่ะเอาง่ายๆ เพื่อความเข้าใจนะฮะ4เส้น60เซนนะ <coughs> ก็ อาจจะนานนิดนึงนะครับ เอาทุกขั้นตอนนะครับ ให้ผู้ชม ให้ พี่น้องที่ต้องการถักนะ สำหรับท่านใดที่ถักเป็นแล้วก็ ไม่ว่ากันนะครับ โฟกัสไหมครับ นี่นะ อ่ะ โอเคครับ เก็บไว้ก่อนครับ4เส้นตัวนี้ก็สัก60เซนเนาะเก็บไว้ก่อน พักไว้ก่อนครับ นี่ด้านซ้ายมือนะครับง่ายๆซ้ายมือ ซ้ายมือนะถือว่าเป็นซ้ายมือนะ อันนี้ขวามือนะ ในกล่องอาจจะกลับกันนะครับ จากนั้นก็ผมจะเอาสีตัวนี้นะ เอาสีส้มๆเนี่ย เป็นตัว รังหนอนนะตัวนี้รังหนอน ถักเป็นรังหนอนแล้วก็เป็น ตัวคล้องขานะ ก็มาทำนี้ครับนี่ก็จะยาวสักประมาณ15เซนก็ได้อ่ะแล้วก็คล้องกับตัวนี้ก่อนนะครับ <coughs> นี่ฮะคล้องไว้ดึงมานี่นะ เพื่ออะไรนะครับเดี๋ยว อาจจะดูงงๆนะครับแต่ไม่ต้องงงครับโอ้ เรียบร้อย หลุดครับ ต่อครับ รัดกระเสาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอา4เส้นที่พักไว้นะครับ มาแบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่งก็จะเหลือ30เซนเนาะประมาณนี้เนี่ย เป็น2เส้นนะครับนี่ครับ นี่นะอันนี้ฝั่งด้านนี้นะ แล้วก็สอดไปข้างล่างนะครับ สอดข้างล่างใต้เส้นเนี่ย สอดไปข้างล่างยกขึ้นมาแล้วก็เอาไอ้ตัวปลายสายเนี่ยยัดเข้าไป นะครับ นี่แล้วก็ลูด นะ ทำอย่างนี้ทั้ง4เส้นนะฮะ สอดยกมีรูนะแล้วก็ยัด เข้าไปนะ แล้วก็ลูด นะครับ นี่ ไม่ยากครับ ทำตามช้าๆครับ ยัดข้างล่างยก จะมีรูนะเนี่ยมีรูเนี่ยแล้วก็ยัดปลายเข้าไป นะครับแล้วก็ลูด แบ่งครึ่งนะครับง่ายๆแบ่งครึ่งเนี่ย ทั้ง4เส้นนะครับ
เอาก็นอนไปเดี๋ยวก็หลับเองแหละ เดี๋ยวก็ตื่นสายอีก รีบๆนอนไปนอน
ไปคุยกัน ทางอื่นก็ได้นะ ครับจากนั้นก็ถอดมาครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะ สังเกตนะครับนี่ ให้ตัวเชือกนี่อยู่ข้างล่างเนาะตัวปมอยู่ข้างบนนะฮะ จากนั้นนะครับ ก็มาวางงี้กับหลักกับเสาเนาะ เนี่ยคือจะเป็นตัวรูรังหนอนนะครับตัวที่จะไป เป็นตัวรูดสายเนาะง่ายผมรู้เรียกอะไร แล้วก็มัดครับมัดธรรมดานี่แหละเนี่ย เห็นไหม ทำไมนะ นี่ นะครับนี่ เอาปลายเชือกด้านนี้อยู่ด้านซ้ายมือเรานะ เนี่ยแล้วก็ตั้งเนี้ย คล้องกับตัวนี้ฮะแล้วก็ อ้อมนะเนี่ยอ้อมบน สอดลงล่างนะ มัดธรรมดาเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย ดึงให้แน่นครับ แล้วก็มัดอีกรอบนะครับ แล้วก็ดึง นะ จากนั้นนะครับ ตัวเชือกที่ติดกับตัวถักเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือเรานะ ให้อยู่ซ้ายมือเราเสมอนะครับ กลับด้านมานะก็ดึง จากนั้นก็มาเรียงนะครับ มาเรียงปมที่เรามัดไว้เนี่ยให้มันมีช่องไฟเท่ากันนะแล้วก็ดึง นะ ดึงนะครับ ดึง ดึงแล้วก็จัดช่องไฟนะครับเนี่ย จากนั้นก็จับนะเนี่ย ในกล้องอาจจะเป็นมือซ้ายนะแต่นี่เป็นมือขวานะครับจับ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็จับเชือกอีกเส้นหนึ่งนะฮะ อันนี้จะอยู่ล่างตลอดนะ เนี่ย เอาเชือกเนี้ยนะฮะปลายเชือกเนี่ย ทับบน เส้นนี้นะ แล้วก็อ้อมลงมาครับเนี่ยปลายเชือกครับนี่เห็นไหม ทับบนอ้อมลงมานี่อ้อมลงมานะครับเนี่ยแล้วก็ดึง นะฮะ แล้วก็ยักยกตัวนี้ตั้งขึ้นนิดนึงนะแล้วก็ดึง เหมือนรัดกันธรรมดานะครับนี่ นะ ดึงเนี้ย ดึงสลับมือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมือขวานะครับนี่อันนี้ ดึงนะครับสอด นะ อันนี้ก็อยู่ซ้ายมือนะครับตัวหลักเรา นะครับ แล้วก็มาคู่ที่สองครับนี่ เหมือนเดิมครับ ดึง ดึง คู่ที่สามครับ เส้นแรก ยกนะครับนี่ง่าย ยกขึ้นบนทับ แล้วก็สอด ยกขึ้นมาแล้วก็ดึง ครับ คือถ้า ไปดูคลิปที่ผ่านมาคลิปเก่าก็ได้นะครับมันจะง่ายกว่าเนาะเพราะว่าผมใช้กล้องติดหน้าอกนะฮะ มันก็จะเข้าใจกว่านะครับ ไม่รู้นะ นี่ก็ อันนี้ก็ครบรอบแล้วครับเนี่ยครบรอบก็เส้นเจอเส้นที่มัดเนาะเส้นสีส้ม ก็มัดเหมือนเดิมครับ นะรอบแรกก็ไม่ต้องดึงตึงมากนะครับก็พอดีพอดี รอบสองครับก็เริ่มใหม่ครับ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้รอบที่2นะครับ ประมาณ 4-5 รอบก็ได้ครับ มัดนี้ไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยมันก็จะครบรอบนะ หรือว่าท่านใดมีวิธีอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ผมว่าแบบนี้ง่ายครับไม่ต้องอะไรมากนะ หมดรอบ2นะครับ อีกเส้นหนึ่งจะหมดรอบ2แล้ว ครับ เนี่ยรอบที่3ครับนี่ขึ้นมา ประมาณ 4-5 รอบนะครับแล้วแต่ หรือจะเอามากกว่านั้นก็ได้ครับ แต่มันก็จะยาวเนาะ ตัวรังหนอนก็จะยาวนะครับ อย่าข้ามนะครับถ้าข้ามจะไม่สวยนะ รังหนอนมันก็จะไม่เรียงกันนะครับ ไปรอบที่4ครับ แรกๆก็จะไม่ค่อยสวยนะครับนะแต่ทำไป ก็รังหนอนก็จะสวยนะครับ เราก็จะรู้เองนะครับว่ามันต้องมัดยังไงอะไรยังไงนะ รอบที่5ครับ ก็ประมาณ5รอบเนี่ยครับให้มันลงเลขคี่นะ ก็ถือว่าใส่ความหมานไปด้วยนะ <laughs> สายลาต้องแลกขี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะเห็นไหม นี่ ก็จะเป็นเส้นครบรอบนะฮะตัดทิ้งเลยครับ ใช้คัตเตอร์ตัดดีๆนะครับ อย่าไปตัดเส้นผิดนะครับนี่ ตัดเลยครับไม่ต้องจุดไฟนะ จากนั้นนะครับนี่ เรามีไม้ตัวนี้นะนี่เป็นไม้ตัวนี้นะฮะ เนี่ยเราทำไว้นะครับเนี่ย ก็ตรงนี้จับน็อต3เส้นนี้เป็นไม้ไผ่นะครับเหลา นะ มา นี่ผมใช้ปากกา จับชิ้นงานนะครับหนีบไว้ ตรงนี้ก็จะมี8เนาะ8เส้นนะฮะ ก็เราก็จะแยกนะครับ คู่แรกนะฮะคู่ฝั่งนี้ก็จะเป็น3เส้นเนาะ3เส้นก็ มามัดกับหลักตัวนี้นะฮะ หลักตัวที่ผมมัดไว้เนี่ย นี่นะฮะนี่ หลักแรกนะฮะ แล้วก็หมุนนะครับหมุนล็อก เส้นตรงกลางนะฮะ หลักตรงกลางนี่2เส้นนะครับจับคู่มานี่2เส้นนะ จับคู่มาหมุนแล้วก็มาล็อก เพื่อที่เราจะถัก นะ ก็เอายาง หนังยางนะฮะ รัดไว้ มาดูแล้วก็มาดูสายตัวนี้ครับนี่ ที่ผมว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้นะ ก็เราจะใช้ตัวนี้แหละสอดนะมันก็จะง่าย ซื้อเอาครับอันละ10 บาท นะนี่ เล็กๆตัวนี้ฮะสายที่อยู่ข้างบนนะฮะเราก็จะสอด เห็นรูตรงนี้ไหมครับนี่ เราก็จะสอดนะครับก็คือสอดสลับนะครับนี่ ช่องแรกนะครับสอดสลับอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณ แล้วก็จับตรงนี้ จากนั้นก็สลับนะครับล่างขึ้นบนลงล่างสลับนะครับนี่ นะเนี่ย ฝั่งนี้ก็สลับเหมือนเดิมครับนี่ บน แทงลงล่างแทงขึ้นบนนะฮะ จนได้ความยาวที่เราต้องการนะฮะ ก็ถ้าขาไก่เราใหญ่เราก็จะถักยาวหน่อยนะฮะตัวนี้ เนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย จะออกมาเป็นตัวนี้นะฮะ ก็ให้มันเท่ากันนะครับน้ำหนักการดึงนะครับเพราะว่ามันจะออกมา สวยนะครับถ้าเราดึงหนัก เส้นหนึ่ง ดึงเบาเส้นหนึ่งมันก็จะ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนาะมันจะไม่สวยนะ ถ้าทำแรกๆนะฮะ ก็ถักไปครับจน ถึงความยาวที่ต้องการนะครับ ครับ ก็ถัก จนได้ความยาวที่ต้องการนะ ของผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ จากวัดตรงกลางนี้นะฮะตรงกลางเสานะ จะอยู่ที่ประมาณ5 เซนนะฮะนี่ประมาณ5 เซนเนาะ4 เซน 9 4 เซน 8ประมาณนี้ฮะเพราะว่า ก่อนเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับก็คือเดี๋ยวจะวัด ความกว้างของห่วงนะความกว้างของห่วงก็จะอยู่ที่ประมาณ เซน เอาขอบในนะฮะ เซน1เซน2เซน3ประมาณเซน3นะครับแต่ถ้ารวมขอบนอกนะก็อยู่ประมาณเซนครึ่งนะฮะ กำลังดีนะ เซนครึ่งนะฮะนี่สำหรับไก่ตัวผู้เนาะ ถ้าไก่ตัวเมียนะฮะ ไก่ตัวเมียก็ประมาณ 1 เซนนะฮะรูในเนาะ อันนี้คือทั้งเส้นประมาณเนี่ยความยาวนะ ประมาณ5 เซนนะครับ4 เซน 8นะประมาณ5 เซน ถ้าของตัวเมียนะก็จะประมาณ4 เซนนะ ครับ ก็สมมติว่าได้เท่าที่ต้องการนะฮะเราก็มาสอดเดี๋ยวนี้ เอา2เส้นนะฮะเนี่ยสอดมันจะ3เส้นเนาะเส้นนี้เนาะ เราก็สอดเอาแค่2เส้นครับสอดตรงกลางนะเนี่ย ดันขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาแล้วก็ หยอดเข้ารูเนี่ยเข้ารูตัวเนี้ยนะเนี่ยรูตัวเนี้ย ครับเพื่อล็อกนะเพื่อล็อกสาย ครับ นี่ อยู่แล้วนะฮะเนี่ย แล้วก็ใช้กรรไกรนะฮะแนะนำให้ใช้กรรไกรเนาะเพราะว่า มันจะตัดได้ใกล้ที่สุดนะฮะ เนี่ยแล้วไม่เป็นขุยนะ แล้วจากนั้นก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับ ระวังนะฮะระวังจะโดนสายหน้านะ ลนนะฮะแล้วก็ปาดไปฝั่งนู้นเนาะเนี่ย นี่ฮะ นี่ อยู่แล้วครับแล้วก็แกะครับแกะตัวนี้ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็กลับหมุนกลับครับหมุนกลับ นี่มาหาตัวเรานะ เนี่ย ก็จะได้เท่านี้ครับแล้วก็แยกนะครับนี่ แยกเป็นคู่นะครับก็จะได้4คู่นะ ก็จะได้4คู่อย่างนี้นะฮะ ก็ถักเหมือนเดิมครับ คู่แรก เอาลงล่างนะครับแล้วก็สอดขึ้นมาในรูตรงนี้เนี่ย คู่แรกนี้นะนี่นะ เอาตัวนี้ลงล่างนะครับลงล่าง สอดขึ้นมาในบนรูนี้นะ นี่ แล้วก็สายคู่นี้สายเส้นแรกนะฮะคู่แรก คู่นี้ ก็สอดลงล่างเหมือนกันแล้วก็ยัดลงมาบนรูเนี่ยนะนี่ แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็จัดเรียง ก็ทำงี้ไปเรื่อยๆครับนี่ เหมือน EP ที่1นะฮะสายหลังนะเหมือนกัน ครับถักไปจนเท่าได้ความยาวที่เราต้องการนะ แรกๆอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าเรายังเรียงสาย คู่ไม่สวยนะ ก็ไม่ต้องดึงตึงมากครับ ก็น้ำหนักมือก็ให้สม่ำเสมอนะ ถ้าตึงหย่อนตึงหย่อนเนี่ยมันก็จะสายก็จะบวมแล้วก็รีบบวมแล้วก็รีบนะ ครับ ถักไปเรื่อยครับ มันอยู่ที่การจัดสายนะครับถ้าสายเราจัดได้สวยมันก็จะเรียงมาสวย มันก็จะเหมือนการถักสายสร้อยนะ เหมือนกันครับ ทนครับเนี่ยก็ เหมือน PE นะนี่ถัก8ถัก4ครับถัก4แต่8เส้นนะนี่เรียกถัก4เปีย4ครับเอาง่ายๆเรียกเปีย4แล้วนะภาษา บ้านๆเนาะเปีย4ครับนี่ ครับถักไปเรื่อยๆครับ จนได้เท่าความยาวที่พอใจนะ ครับ ก็ถักมาจน ได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะครับ จากนั้นครับก็รวบครับนี่รวบ นะ รวบนะครับ รวบแล้วก็เอาไฟแช็กลนนะครับ ลนปลายนะครับเพื่อให้มัน ติดกันเนาะ นะครับนี่ ก็ถอดครับ ถอดออกจากนะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะได้แบบนี้ นะครับนี่ นะ เห็นไหม รังนอนนะครับสวยงามครับ จากนั้นก็เอาปลายที่เราถักนะ มาสอดนะครับสอดด้านบนนะ แล้วก็ลูดนะครับนี่ เนี่ย เรียบร้อยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับก็ถ้าตรงนี้มันไม่ค่อยสวย ตรงเนี้ยก็เอาครีมบีบ ไล่นิดนึงนะครับนี่ ไล่ให้ขนาดให้ มันก็จะไล่ความตึงความนูนความนี้ลงได้นิดหน่อยนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ สวยงามครับนี่ นอนโอเคนะครับนี่สวยงามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลากันไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะ สอนวิธีต่อนะครับต่อเข้ากับ ตัวลูกหมุนตัวนี้นะครับนี่ นะฮะนี่ต่อเข้าตัวลูกหมุนนะครับ ต่อสายตรงนี้นะครับเข้ากับลูกหมุน สายหน้านะครับต่อเข้ากับสายหลังเนาะ โอเคครับ ท่านใดสนใจที่จะสั่งนะฮะก็ 0899472090 ครับ น้องชงครับน้องชงคนเดิมครับ ก็ฝากติดตามนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะแต่แคร์ก็กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ